ค่ะวันนี้จะมาอัปเดตนะคะ การ ลง แหนแดงนะคะในคลองไส้ไก่ของครูทัศน์เมื่อ3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้นะคะเอาลงมาลงนิดเดียวตอนนี้รู้สิคะว่าขยายพันธุ์เร็วมากนะคะขยายพันธุ์เร็วมากแล้วก็ น้ำก็ลดลงแต่นะคะแหนแดงขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะ จากที่เราเอาลงมาแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะนิดเดียวนะคะประมาณ หนึ่งถ้วยนะคะ แต่ตอนนี้ดูสิคะนี่ เยอะมากเลยขยายพันธุ์เร็วมากนะคะเราก็กะว่าจะเลี้ยง แหนแดงไว้ตรงนี้นะคะเพื่อเอาไว้เป็นอาหารปลานะคะเป็นการเพาะขยายนะคะกะจะให้ขยายไปเรื่อยๆนี่ขนาดแค่2 สัปดาห์นะคะ เข้าสัปดาห์ที่3ค่ะนี่นะคะยังขยายมากขนาดนี้นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าน้ำจะลดลงแล้วค่ะเดี๋ยวจะไล่ให้เขา มาที่บริเวณน้ำนะคะให้มากขึ้นแค่เอาปุ๋ย ลงนะคะแค่ เอามูลวัวลงไปกระสอบหนึ่งแค่นั้นเองนะคะสามารถดูค่ะเลี้ยงแหนแดงได้ขยายนะคะมากขึ้น ตอนแรกเราเอามาลง มองเห็นแค่นี้นะคะ ประมาณแค่นี้ค่ะเนี่ยที่เราเอาลงนะคะ เอาลงแค่นี้แต่ที่โนนที่ผ่านมาคือ ที่เขาขยายแล้วเพิ่มขึ้นรวดเร็วมากนะคะเหมาะในการที่จะเลี้ยง ไว้ ให้กับ ปลากินพืชนะคะนี่ถ้าไปเอาลงที่สระนะคะ แค่ไม่ถึง ชั่วโมงค่ะแหนนี่ก็จะโดนกินหมดเลย นะคะแหนแดงจะโดนกินหมดเลยนี่ก็ถือว่าเป็นอาหาร ปลาชั้นดีเลยแหละค่ะนะคะสำหรับที่เราจะเลี้ยงปลาอินทรีนะคะ พวกปลากินพืชทั้งหลายค่ะนี่ก็มาอัปเดตนะคะให้ดูถึงนะคะการขยายพันธุ์ของแหนแดงนะคะที่เราปล่อยเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะคะนี่เข้าสัปดาห์ที่3นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ